ความหมายของการค้าเสรี การค้าเสรีหมายถึงระบบการค้าระหว่างประเทศที่ไม่มีการกีดกันทางการค้า เช่น ภาษีนำเข้า โควตา หรือข้อจำกัดอื่น ๆ โดยมีจุดมุ่งหมายให้ประเทศต่าง ๆ แลกเปลี่ยนสินค้าและบริการกันได้อย่างเสรี วัตถุประสงค์หลัก หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการแข่งขัน สอง ขยายตลาดการส่งออก สาม ลดต้นทุนของสินค้า สี่ ส่งเสริมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ การลดหรือยกเลิกอุปสรรคทางการค้า เช่น ภาษีศุลกากรและข้อจำกัดอื่น ๆ เพื่อส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศให้สะดวกยิ่งขึ้น ทำให้สินค้าและบริการเคลื่อนย้ายได้อย่างอิสระ เพิ่มการแข่งขันและประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจ สร้างโอกาสในการเข้าถึงตลาดใหม่ ๆ เพิ่มมูลค่าทางการค้า และเพิ่มอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศสมาชิก การตกลงการค้าเสรีที่สำคัญ หนึ่ง เอฟ ที เอ หรือ Free Trade Agreement ความตกลงเขตการค้าเสรีระหว่างประเทศ สอง อาร์ ซี อี พี ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค รวม สิบห้า ประเทศ เช่น จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แล้วก็อาเซียน สาม อาเซียน Free Trade Area ความร่วมมือของประเทศในกลุ่มอาเซียน สี่ ยู เอส เอ็ม ซี เอ ความตกลงการค้าเสรีสหรัฐเม็กซิโกและแคนาดา ข้อตกลงระหว่างประเทศตั้งแต่สองประเทศขึ้นไป เพื่อลดหรือยกเลิกภาษีศุลกากรและอุปสรรคทางการค้าระหว่างกัน เพื่ออำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ และการลงทุน ประโยชน์ของการค้าเสรี หนึ่ง ผู้บริโภคได้สินค้าในราคาถูกและหลากหลาย สอง ผู้ผลิตสามารถเข้าถึงตลาดต่างประเทศ สาม ส่งเสริมการเติบโตของเศรษฐกิจ ข้อเสียและความท้าทาย หนึ่ง ผู้ผลิตท้องถิ่นอาจจะเสียเปรียบ สอง เกิดการพึ่งพิงประเทศอื่นมากเกินไป สาม ส่งผลกระทบต่อแรงงานในอุตสาหกรรมที่แข่งขันไม่ได้ การกระทบต่ออุตสาหกรรมภายในประเทศที่ยังไม่แข็งแกร่ง หรือที่เรียกว่าอุตสาหกรรมอ่อนแอ Infant Industry เนื่องจากต้องแข่งขันกับสินค้านำเข้าที่ราคาถูกกว่า ทำให้เกิดการสูญเสียงาน และความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ